หอมดีว่ะ เดี๋ยวเอาจานมา จาน
ผมสาวไปแล้ว
กินกาแฟเราตีขึ้นได้ไหม
อืม
เครื่องปรุงครับ ตอนนี้เนื้อทำการแซบเพี้ยไว้เรียบร้อยครับ ข้าวคั่วลงไป หนึ่งช้อนครับผม พริกป่น
เอาเผ็ดบ่
อืม เอาอีกเผ็ดจังหน่อยมันจะจัดจ้าดเนี่ย
โอเคเนาะ
ผงชูรสแบ่งลงเข้าไปจะ ซ่อนก็ได้
ใส่ลายแซ่บลายเด้
อืม
อีกเนาะ ไป
ว่าหอม
น้ำปลานิดหน่อย
โอ้
น้ำปลาร้านิดนึง พอได้กิน เพิ่มความนัว
เติม
นิดนิดนึงได้พอได้กินได้ เคเคเค
พอ เดี๋ยวมันจะกินบ่ได้เด้
เอา
เดี๋ยวคนก่อน
คนก่อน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 
คนให้เข้ากัน
เออ
เอาต้นหอม ลงไป ต้นหอมผักชีใบมะกรูด
อืม
เอ้ยฝนไปแล้วนะ
ไปแล้ว
คนลงไป
อืม
คนให้เข้ากันบาด
คนเข้ากันก็หอม
เรียบร้อยครับผมซอยแซ่สูตรสารคาม
ที่เด็ด
ขอ <laughs> นี่แม่นขอโอเค
ช้อนมาสิ
ชิมอยู่อ่ะ เอาชิมเบิ่งดูทำใหญ่ๆจักหน่อย
เอาตอนเดียวพอ
อืม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอา
อืม
เป็นไรเป็นไรรสชาติ
พอแล้ว แซ่บ
หอมดีว่ะ เดี๋ยวเอาจานมา จาน